สติ๊กเกอร์อเมริกา
อเมริกา
ครับ
น้าเบิกรัฐไหนครับผม
ที่ทำขนส่งเขาแจ้งมาว่ามีแค่ สิบหก คันในไทย
สิบหกคัน
ครับ เขาลงขายตอนเช้า
อืม ครับ
สรุปผมไม่ทัน ผมได้มาแสนปลายไปปลาย
ดูแน่นะ
<laughs>
ไหนมังกรทองไหนน้าไปเอาโลโก้โรดิโอมาใส่
เออสเปคอเมริกาฮะ
อ๋อ คืออเมริกาจะเรียกว่าโรดิโอ
ใช่ อเมริกาจะเรียกโรดิโอครับ
ครับผม
หัวใจของการขับเคลื่อนคือพลังงาน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ คือขุมพลังที่จะพาคุณทะยานเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าในสนามแข่งและท้องถนน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ พลังสู่ชัยชนะ
อันที่สามครับ มองเผินๆก็ Isuzu TFR มังกรทองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเราไม่ได้เจอกันแน่นอน
ครับ ใช่
นะครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
<laughs> ชื่อหมากครับ
น้ำหมากนะครับ
ครับผม
อยู่ขับอะไรบ้าง
ซาฟารี ก็มีคาเมโอแล้วก็ช่วงสั้น
ครับ ครับ
จะเน้นเป็นอีซูซุครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้สายอีซูเลย
สาย Isuzu นะครับตัวพ่อ
ครับ
พี่บีที่บอกว่าหายากมันหายากตรงไหนพี่
คือ รถแท้ทะเบียนแท้เนี่ย พวกที่ทำขนส่งเขาแจ้งมาว่ามีแค่ สิบหก คันในไทย
สิบหกคัน ทำไมมันน้อยจัง
คือจริงๆแล้วไอ้ช่วงสั้นเนี่ยเขานำคัสซีเข้ามาเพื่อที่ว่าให้เป็นแบบของ Isuzu Cameo ฮะ
อ๋อไอ้รุ่นผมมาเด้
ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
คือคือจริงๆแล้วเขาทำมาเพื่อ Cameo เอาวัดขนาดอะไร แล้วนำช่วงท้าย ของ Cameo จากนอกอ่ะพอมาประกอบแล้ว Cameo จะขยับฐานล้อถอยหลังไปอีก สิบสอง เซนครับ
ลึก
ก็เรียกว่าเป็นแค่แบบมาเป็นต้นแบบ
ใช่ครับ
ครับ
เอาคัสซีมาเป็นต้นแบบ
อ๋อสิบหกคันที่นำเข้ามาเป็นรถนำเข้าทั้งคัน
ครับ เป็นรถนำเข้าทั้งคัน
อ๋อเป็นซีบียูครับผม
โดยอีซูครับ ครับ
แล้วนะตอนนั้นตอนที่มันเป็นรถใหม่เนี่ยมีคนได้แบบเฮ้ยมีการประกาศไหมว่าเฮ้ยมันมี Isuzu มีรถแบบนี้ขายนะ
ผมว่าน่าจะคนใน
เท่านั้น
คนในเท่านั้น
ครับไม่ได้ประกาศเป็น Public
ใช่ ผมว่าน่าจะอย่างนั้น
อ๋อ ครับ
ที่มาที่ไป คือด้วยความที่ว่าผมขายอะไหล่อีซูตัวนอก
ครับ
ผมก็เลย search หาอีซูช่วงสั้น เพื่อที่ว่าตอบโจทย์ตัวเราสายอีซู
ครับ ครับ
ก็ไปเจอคันนี้ โดยที่ว่าผมเปิดเข้าไปตอนบ่าย เขาลงขายตอนเช้า
อืม ครับ
สรุปผมไม่ทัน ผมก็เลยขอเบอร์คนที่ขายว่าคนที่ซื้อไปล่าสุดคือใคร
อ้าว
แล้วผมก็จีบคนที่ขายให้ผมประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีเต็ม
ครับโอ้ เดี๋ยว
คือโทรทุกเดือน
อ๋อฮะ
แล้ว แซวทุกคอมเมนต์ที่เขาเอารถคันนี้ลงรูปใน Facebook
เขาเรียกอะไรนะแทงแทง
แทงแทง ครับ
ครับ เขาซื้อมาเท่าไหร่
เขาซื้อมาเท่าไหร่ก็เขาซื้อมาประมาณ แสนกลางๆแต่
ไม่แพงนะ ไม่แพง
ผมได้มาแสนปลายไปปลาย
เออโด
ครับ
เดี๋ยว
น้าหมาบอกอยากได้มากไงอยากได้มากจัดให้เลย
ไม่จริงๆแสนปลายก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะ
ถือว่าไม่แพงเพราะว่ารถมันเป็นค่อนข้างหายาก
ครับ ครับ
แล้ว คือเขาตัวพี่เขาเองเขาก็เก็บรายละเอียดเครื่อง
ครับ
กับเบรก มาแล้วหลังจากที่ว่า เดิมทีมันมีปัญหา ครับ
อ๋อครับ เจ้าของแรกขายไปเก็บก็คือพี่ต้องไปเก็บงานเองในราคาแสนห้า
ผมก็ ใช่ แล้วแต่ว่าผมเอามาไอสิ่งที่เขาเก็บรายละเอียดมา
อ่า
ผมก็ต้องกลับมาเก็บใหม่อีกรอบนึง
อ๋อเอาตามที่เราชอบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะครับผม อ่าพูดถึงความหายากคือหายากที่สุดหรือเปล่า
หายากที่สุดหรือเปล่า
ใน แบรนด์รถกระบะไทย
ผมว่าหลาย ๆ เจ้าที่ว่าเล่นช่วงสั้นก็อยากได้อีสุหลาย
อ่า
ๆคน
ครับ
อยากได้อีสุ
คือส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เออจนนะเห็นรถน้านี่แหละนะครับตอนแรกเราก็ยังนึกเลยว่าเอ๊ะน้า
<laughs> ตัดหรือเปล่า
ตัดหรือเปล่าหรือเอากระบะนอกมาครอบทัสซีมิวหรือเปล่า
อ๋อ ถ้าคัสซีมิวช่วงกระบะมันจะหดกว่านี้
รถมันจะสั้นกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ รถจะสั้นกว่านี้
อืม
แต่ว่าส่วนมากที่เขาทำในเมืองไทยที่ทำ
ครับ ครับ
คือเขาจะเอา body TFR มาครอบลงในคัสซีของ เค บี ช่วงสั้น
อ๋อ
ครับ คือภายนอก ดูเป็น TFR แต่ว่าความเป็นจริงในเล่มทะเบียน มันฟ้องเราว่าคือ เค บี
อ๋อซื้อรถก็ดูตรงนี้ด้วย
อ่า ใช่
อ๋อ
ครับ แต่คันนี้คือ โอเคแท้
รถแท้ นะครับ
ฮะ
แล้วน้าดูไงครับรถแท้มีรหัสมีอะไรไหม
เอ่อรหัสมันจะเป็น TFR ห้าสิบสอง อาร์ ครับ
ครับผมแล้วถ้าเป็นช่วงยาวล่ะ
ครับ ช่วงยาวก็เป็น TFR ธรรมดาฮะ
อ๋อ TFR ห้าสอง อาร์
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้ให้กับคนที่ตามหารถก็ดูพวก
ใช่
เลขตัวถังรหัสตัวถังกันดีแล้วกัน
ครับ
ใช่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พอทราบมาคือ กระบะท้าย
ครับ
ไม่ได้เอาของรถแคปมาใส่ได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ไซส์ของรถแคปไม่ได้
ครับ
เพราะว่ากระบะ ของ TFR เนี่ย ถ้ารถแคป จากหัวเก๋งถึงซุ้มล้อ มันจะสั้นกว่าหัวเดี่ยว
ครับ
แต่ว่า
อ๋อ
ด้านหลังจะยาวกว่าของหัวเดี่ยวช่วงสั้น
ครับ
ครับผม
ก็คือเอามาใส่ปุ๊บจะกลายเป็นกระบะถอยไปอยู่ข้างหลัง
ใช่ มันจะ
อ๋อ
มันจะไม่สามารถมาใช้กันได้เหมือนอย่างไมตี้ไมตี้คือกระบะ ช่วงสั้นกับกระบะแคปเขาจะเท่ากันเลย เขาสามารถเอามาวางได้
อ๋อครับ
แต่ถ้ามังกรเนี่ยไม่ได้ครับ
ครับผม อืมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความโคตรแรของจริง
ครับ
นะ
ไปดูของแต่งว่าเนี่ยว่ามีอะไรที่มันแบบ
คันนี้ท่วมนะแต่ว่า
น่าสนใจบ้าง
บอกเลยว่าเป็นของแต่งที่ฟังยี่ห้อแล้วประหลาดประหลาดเขียนไม่ถูกอ่ะ
<laughs> เขียนไม่ถูก
ครับผมคันนี้แต่งเป็นสไตล์อะไรครับผม
เป็นสไตล์อเมริกาครับ
ครับผม
ฮะ
อ่าประการแรกเลยนี่อะไรที่เป็นอเมริกาครับ
คือ สปอยเลอร์ ล่างเป็นชุดแต่ง
ของ
ของ อเมริกาครับ
ครับยี่ห้อ
อ่า
สตีลเลน
เออสตีลเลนครับ
อ่า
อ่าแล้ว
ผมคุยกับน้ำแอบคุยกับน้ำเมื่อเช้าอยู่อ่านะครับอ่านี่นี่นี่ไฟ
ไฟสองสีสไตล์นอก
อันนี้คือตัวนอกแล้วบ้านเราล่ะ
ครับผม บ้านเราจะเป็นสีส้มอย่างเดียวครับ
อ๋อครับผม
ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี
ยี่ห้อ
ลุนครับ
ชื่อยี่ห้อน่ายากจริงเลย
แล้วไฟเลี้ยวจะเป็นเมกา เพราะว่าถ้าเมืองไทยมันจะมีปูดๆแต่เมกามันจะเป็นทับทิมครับ
ครับ อ๋อ
ฮะ
ครับ อันนี้คือเราไม่ได้ทำเองเป็นของมาทั้งมาทั้งมาทั้งลูกเลย
นี่ครับ มาทั้งมาทั้งลูกเลยครับ มาทั้งยวงเลยครับ
คือไอ้ยี่ห้อรุนเนี่ยสมัยก่อนอ่านอ่านแบบอ่าหนังสือ นักเรียนรถกระบะ
ครับ
สมัยนู้นนะนะ
ใช่
จะเป็นของแต่งของสายกระบะเยอะอ่า
ของอเมริกาใช่ใช่ครับ
หายากไหมครับ
อ่าอันนี้มันเป็นงานใหม่
อ๋อ
มันเป็นประยุกต์รุ่นใหม่ทำให้จริง ๆ เขาทำพวกใส่พวกจี๊ปพวกอะไรพวกนี้ครับ
ครับ กระจังหน้า
กระจังหน้าจะเป็นอเมริกาครับ
ครับผม
ฮะ
ความเป็นอเมริกาของมัน
จะเป็น ใช่ มันจะมีอเมริกากับออสเตรเลียตัวนี้นะฮะ
คือ ต่างกันยังไงครับ
ฮะที่ขาย
ต่างกันยังไงนะ
คือถ้าเป็นบ้านเรา บ้านเรา เก้าสี่เก้าห้า เนี่ย ทรงจะคล้ายๆตัวนี้แต่ว่าจะเป็นไฟหน้าเต็ม
ครับ
อันนี้จะเป็นไฟหน้าลึก
อ๋อ ครับ
ครับ แล้วถ้าของบ้านเราตัวซี่ตรงกลางจะเป็นสองซี่
นี่
ครับ
สองซี่
แต่ว่าตัวนอกจะเป็นสามซี่
ครับผม
ครับ
โลโก้ใช้ด้วยกันได้ไหม
โลโก้ใช้ด้วยกัน ได้
ครับ
ใช้โลโก้เดียวของ Isuzu ได้
ครับ
ครับ ทีเด็ดเลยก็คือแผ่นสแตนเลส ด้านข้าง เป็นของ แต่งเมกา
โอ้โห
เดี๋ยวนะมันเป็นแผ่นสแตนเลสเว้ยแล้วก็มันก็มียางสีขาวอันนี้เราใส่เองหรือเปล่า
อ่ายางเดิมๆมาจะเป็นสีดำแต่ว่าผมกลัวมัน
โดด
มันโดด
อ่า
จะเน้นความคลีนนิดนึงก็เลยผมเลยเปลี่ยนเป็นยางขาว
เดี๋ยว แน่นะ
<laughs>
ไหนมังกรทองไหนน้าไปเอาโลโก้โรดิโอมาใส่
เอ่อสเปคอเมริกาฮะ
อ๋อ คืออเมริกาจะเรียกว่าโรดิโอ
ใช่อเมริกาจะเรียกโรดิโอครับ
ครับผม
ฮะ
โอเค
ไอตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างหายากแผ่นสแตนเลสนี้
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นงานเก่าเก็บเลยฮะ
ครับผม
ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะ เป็นงานเก่าเลยพี่
เป็นงานเก่าเลยครับ
โอ้
ครับผมแล้วก็นี่กระจกมองข้าง
กระจกมองข้างเป็น
ไม่เหมือนชาวบ้านอีกแล้ว
เอ่อเป็นหูช้างแต่เป็นหูช้างตั้งคือจริงๆตามสเปคก็เป็นของเดิมโรงงานแต่ฝาครอบอ่ะจะเป็นเหมือน พวกชุดของแต่ง
ครับ
ครับของแต่งจากนอก
อืม
อย่างครอบกระจกครอบมือเปิดพวกนี้
อ่าฮะ ครับผม
จะเป็นของแต่ง
นี่มีหูช้างด้วย
หูช้างกระจกสีชา
ครับผมอันนี้คือมากับรถ
ครับ มากับรถ จริงๆมากับรถจะเป็นสีนี้แต่ว่าตอนที่ได้รถมาถูกเปลี่ยนเป็นกระจกไทยหมด
ครับ
ก็เลยต้องตามเก็บ
อ๋
ครับ
อ ยังดีนะที่ไปตามกลับมาได้ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวนาไล่รั้วไอ้ราวตากผ้าข้างหลังนี่แหละครับ
ราวตากผ้าจะเป็นเอ่อสแตนเลส
ครับ
ของแต่งจากนอกครับ
ไม่ได้ทำใส่เองบ้านเรา
ไม่ได้ทำใส่เองครับผม
เฮ้ยผมนึกว่าทำใส่เองนะเนี่ย
เออตอนแรกก็นึกอย่างนั้น
ครับเป็นของแต่งจากนอกครับ
อ๋อ
เพราะว่าของบ้านเรามันจะเป็น ห้าขอ
ครับ
มันจะไม่มีทำสี่ขอ ครับ
อืมแล้วขออันนี้
เพราะ ขนาดพวกน็อตเนี้ยตามเชียงกงเขาบอกว่า นี่คือน็อตแท้ของ โรงงานครับ
เล่นยันน็อตพี่
เนี่ย เล่นยันน็อต ถอดเนี่ยต้องประคองเลยนะไหลลงท่อนี่บรรลัยเลยนะนะ
ครับ คือ คือต้องให้เขาใส่ถุงเลยถ้าเวลาประกอบ
ครับผม
ครับนะ
แล้วแล้วหู
หู คือมาชุดนี้ชุดนี้เขาจะมาเชื่อมติดกันหมดเลยฮะ
ครับผม
อ่าสี่ช่วงจะจะจะเชื่อมติดกันหมดเลย
อ๋อคือ
ครับ
ไอเนี่ยคือ
หูกับราวเขาจะเชื่อมด้านในใช่เป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ
มันจะมาเป็นชิ้นเดียว อ๋อตอนแรกผมนึกว่าต่างคนต่างอยู่นะ
อ๋อเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ
เช่นเดียวกันจริงเลยพี่
เดี๋ยวหักไอ้มืด
ครับ
ไม่มีปัญญาใช้เขาแล้วก็อ่ะ
<laughs>
ด้านท้าย นะครับ
ด้านท้ายจะเป็นไฟท้ายสเปคเมกาครับ
เดี๋ยวนะมันอเมริกาตรงไหนวะ
อ่าเมกาคือจุดสังเกตง่ายๆคือจะมีทับทิมตรงนี้
อ๋
อ๋
เขา
อ
อ
จะว่าด้วยกฎหมายฮะถ้าไฟส่องมาจากด้านข้างจะต้องเห็น
หัวและท้าย
หัวและท้ายครับ
คืออย่างสมมติว่ารถวิ่งมาด้านข้างปุ๊บ
อ่าพอมาเจอรถเรา
รถอยู่ตรงนี้ อ่า
รถเราอยู่แนวขวางเขาต้องให้เห็นระยะ
ครับ
ว่าหัว รถเรากับท้ายรถเราระยะขนาดไหน
อ๋อหรือไม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะสเปคอเมริกาจะชอบมีไฟมุมตรงนี้อ๋อ
คือ อ่าใช่ครับ แต่ถ้าอย่างรถโบราณโบราณเขาก็จะอยู่ในโคมเขาเลย
ครับ
ครับผม
โอเคฝาท้ายครับ
ฝาท้ายจะเป็นเปิดกลางถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นเปิดข้าง
เปิดอย่างนี้อ่าครับผมสติกเกอร์
สองข้างครับใช่ครับ สติกเกอร์นี่ก็จะเป็นสเปคของตัวอเมริกาเลยจะฟอนต์เท่านี้เลย
สติ๊กเกอร์ต้องอเมริกา
อเมริกา
ครับ
น้าน้าเบิกรัฐไหนครับผม เดี๋ยวผมจะไปทัวร์มั้งครับ
<laughs> อัน ไอสติกเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วตัดไทยคือผมเอาฝาท้าย ก่อนทำสี
ครับ
ไปวัดขนาดฟอนต์
อ๋อ
แล้วก็ให้ร้านไทยนั่นแหละเป็นคนตัด
อ๋
ครับ
ครับ
อ
ฝาอเมริกา
ฝา ฝาฝาอเมริกาฝาญี่ปุ่นเหมือนกัน
โอเค
ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้าหมาบอกว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยตัดไทย
ใช่ครับ
แสดงว่าน้าต้องมีของอเมริกาเก็บไว้หนึ่งชุดถูกต้องไหมครับ
อ๋อไม่ผมไม่มีครับคือผมเอาฝาท้ายที่ว่ามีสติกเกอร์
อ่าฮะ
ไปให้เขาตัดก่อนที่ผมจะทำสี
อ๋อ
ครับ
โอเค
คือวัดขนาดฟอนต์อะไรก่อนทำสีอย่างเงี้ยครับดับแบบก่อนใช่ครับ
ไปดับแบบก่อน เดี๋ยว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 เอกลักษณ์ของทุ่งซาฟารี ตะโปดฮะตะโปด
ตะโปดครับคันนี้ไข่ยานครับ
ครับ
ชื่อเขาไข่ยาน
เอ่อเห็นน้ำมีทุกคันเลยอ่ะมันมันสื่อ
พออีกอีกคันหนึ่งไข่ย้อย
ไข่ย้อยไข่ยาน
ไข่ย้อยไข่ยันไข่เยิ้ม
อ้าวอันนี้อะไรแปดสิบเก้า เอช พี
ครับขนาด อ่าแรงม้าของเครื่อง
แปดสิบเก้าแรงม้าครับ
ใช่ครับ
เออเว้ยคือสิ่งละอันพันละน้อยก็
ใช่พยายามเก็บอย่างป้ายทะเบียนก็เอาพวกเดโทนาอะไรอย่างเงี้ยให้ตรงตรงตามยุค
ครับผม โอเคมา
ตรงตาม
ภายในภายในหน่อย
ภายในเลย
โอเคครับ
ทัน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  สติกเกอร์คันนี้ดูดตีนมากเลยบอกเลย พร้อมโดนอ่ะ
<laughs>
นะครับอ้าวน้ำหมากฝอยหน่อยครับเอ้ยเฝนหน่อยครับ
ภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
บ้านเราจะเป็นสีเทา
ซึ่งบ้านเราเป็นสีเทา
อ่า
ครับ ซึ่งภายใน กว่าจะครบก็ซื้อ ภายในมาสามชุด
ครับ
เพื่อมาประกอบคันนี้
เดี๋ยวสวิตช์สวิตช์ก็ยังเป็นตรงรุ่น
ครับ อ่าตรงรุ่นครับ
เออ
พวงมาลัยของ Isuzu
น้าว่างนะเนี่ย เหมือนน้าว่างอ่ะ
<laughs> ก็ด้วยความที่ว่า
ครับ
ขายอะไหล่ Isuzu ก็เลยเราเจอแล้วเราก็เลยพยายามเก็บรถเรา
ครับ แล้วก็พวงมาลัยอันนี้มีที่มาที่ไป
ใช่
ครับ
เขาให้มาโดยที่ว่าจะไม่เอาเพราะว่ามันเป็นลายไม้
ครับ
แต่พอเห็นโลโก้ Isuzu ก็เลยเอามาแล้วก็ กลับมามันพวงมาลัยเป็นสีส้มแลกเกอร์มันเก่าจัด ก็เอาใบคัตเตอร์ค่อยๆแกะค่อยๆแกะออกมาโอ้มันเป็นลายไม้สวยมาก
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยปล่อยไว้เดิมๆอย่างนี้เลยครับ
น้านั่งแกะนี่นะ
ครับ
ว่างอ่ะ
เอาคัตเตอร์นั่งแกะแกะแลกเกอร์ค่อยๆแกะค่อยๆแกะครับ
ครับ อ่าเอ๊ะทำไมคันนี้ไม่มีวัดรอบอยู่คันเดียว
อ๋อ ไมล์เดิมๆจะไม่มีวัดรอบครับ
ครับผม
ถ้าหัวเดี่ยวทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกาทั้งไทยจะไม่มีวัดรอบ
แต่ผมดูแล้วมันได้ลมนะแม่งดิบมากเลยอ่ะ
อ่าใช่มันจะได้ความดิบครับ
ครับผมถือว่าเป็นภายในที่สมบูรณ์แบบและหายาก
ครับ
สวิตช์แอร์เป็นแบบสไลด์
สไลด์ครับ
ปกติบ้านเราอย่างคาเมโอมันก็ยังเป็นแบบหมุนๆ
แบบหมุนๆใช่ครับ
ก็อ๋อนะครับ
คือคือพยายามจะไม่ทำให้เปลี่ยนแปลงไปมาก
ครับ
จะยังคงให้อนุรักษ์
ครับผม
เดิมๆไว้
นะแล้วก็ขอเครื่องเลย
เครื่องนะครับ
จบที่เครื่อง
โอเคได้ครับ
ออก โอเคนะจัดไปครับเครื่องมันเป็นอะไรบอกมาสิ
เครื่อง เป็น ซี สองสองสาม ครับหน้าตามเพจเลยฮะ ซี สองสองสาม
คันนี้รถนำเข้าแท้นะครับ
ครับ
สติกเกอร์เป็นญี่ปุ่น
สิบหกคันนะพี่พีในเมืองไทย
ใช่โคตรมหา rare item เครื่อง
เครื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝาทอง
ไม่ใช่ฝาทองครับอันนี้จะเป็นเครื่องเดิมติดรถของของเขามาเลยจากญี่ปุ่น
อ้าวเหรอ ครับ
ครับ
คือบ้านเราเป็นฝาทอง สี่ เจ เอ
ใช่อันนี้เป็น ซี สองสองสาม
อืม
ครับ คือมันจะเหมือนเครื่องเดียวกับ
มา
เค บี บ้านเรา
เค บี สองพันสอง
ใช่แต่อันเนี้ยผมก็ ทำโบทำปั๊ม แต่ว่าจะพยายามเก็บงานให้ดูเหมือนของเดิมๆโรงงาน
ครับ
ครับ
เทอร์โบของอะไรครับ
ที ดี ศูนย์สี่ ครับ
อืม
เอช แอล ครับ
ครับก็คือเอาอัตราเร่งให้มันตอบๆหน่อยครับผม
ใช่เอาแค่พอแซงขับ มันๆ แค่นั้นพอ
ครับผม
ไม่ได้เอาไว้ซิ่งครับ
ครับผมนี่ขนาดน้ำไม่ได้เอาไว้ซิ่งนะเนี่ย นะครับแล้วก็มาจบกันที่ล้อครับคันนี้ล้อสวยมาก
<laughs> ครับ
เป็นล้อของ
ล้อเป็นเซ็นเตอร์ไลน์ครับ ขอบ สิบหก กว้าง เก้า นิ้วครึ่ง
ผมชอบที่มันจีบอ่ะ
อืมมันมีแบบนะฮะ
ทำยากนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าเขาปั๊มยังไงให้มันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ให้เป็นร่องๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม เอ่อล้อชุดนี้ถือว่าหายากไหมครับ
ล้อตัวนี้ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาในตลาดบ้านเรา แต่ราคา สิบห้า สิบหก จะค่อนข้างแตกต่างกันเยอะ
อันไหนแพงกว่า
สิบหก ตอนนี้จะแพงค่อนข้างแพง ราคาจะสตาร์ทล้อเปล่าก็ประมาณ สามหมื่น หน่อย
อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับผม
ๆ กว้าง เก้า นิ้วครึ่งครับ
สี่สี่วงเลย
สี่วงเลยครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวก่อนเอาละ
นะครับโอเค
อันนี้ที่ผมอยากรู้แล้ว
ครับ
สำหรับน้าหมากแล้วครับรถช่วงสั้นกระบะสี่ขอมันมีเสน่ห์ยังไงครับพี่
มันขับง่ายแล้วก็เวลาเข้าจอดง่าย เสน่ห์ของมันคือเวลาเราขับไป ถ้าอย่างเรามีการดูแลรักษาอย่างเงี้ย คนบนท้องถนนเขาเห็นเขาว่าอมยิ้มให้เราได้ แล้วหันมายิ้ม
เออจริงจริง
หันมายกมือ
ยกยกมือยกนิ้ว
อ่า ยกนิ้วโป้ง
นิ้วไหนล่ะโอเค นึกแล้วต้องถามใช่ไหม เฮ้ยคนขับเขาน่ารักอะไรนะคอนเซปต์น่าอะไรนะ
อ้วนลำปั๊มง่ายครับ
เออ โอเคครับอ่ะคำถามทางบ้านเลยไหม
อะไรครับผม
นะครับผม อีซูสี่ขอไส้เดิมโมได้มากสุดกี่ม้า ก็เอาเครื่องตัวนี้แล้วกัน
ไม่เคยวัดเลยนะฮะว่าได้กี่ม้า
ครับ
แต่ว่าถ้าอย่างเครื่องตัวนี้ที่ว่าเซียนเซียนที่ว่าเขาเจ๋งๆก็มีช่างพลพระรามเก้าที่ว่าเซียนตัวนี้อ่า
อ๋อณพลณพล เราเคยไปทำรายการอยู่
แต่ว่าคืออย่างอย่างผมอะทำแค่ว่า
ครับ
ตอบอารมณ์ในการเร่งแซงได้
ครับผม
ครับ
อ่ะรถพวกนี้ก็ไม่ได้บ้าพลัง
ใช่ครับ
เอาสนุกสนุก
ครับขับขับนิ่มๆบนทางด่วน
นะครับ น้าก็ไม่นิ่มนะน้าก็กดชิบหายไว้วอดเหมือนกันนะผมเห็นอยู่ นะครับ เออคำถามครับตอนนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นสี่ขอเลย ทำไมทั้งรถรุ่นใหม่และรุ่นเก่า
รถรุ่นใหม่
ครับ
ผลิตค่อนข้างน้อยเพราะคนไทยไม่ค่อย
ครับ
ตอบโจทย์ คือถ้าอย่างเป็นช่วงยาวเขายังสามารถเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่ารถกระบะ สำหรับคนไทยเหมือนกับ เน้นไว้ใช้งานแต่รถช่วงสั้นอ่ะเขาเหมือนเป็นรถที่
ครับ
สนองนีดมากกว่า
ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ณตอนนี้และ
อืม
ที่ผ่านมาด้วยดีกว่า แต่ว่าเดิมทีพวกรถช่วงสั้นเนี่ย
ครับ
ภาคเหนือเขาจะใช้กันเยอะ เพราะเวลาขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ย เวลาเข้าโค้งเวลา
มันพิ้ว
มันจะมันจะผิวกว่า มันง่ายกว่าครับ
อ๋อ ครับผม อีกคำถามหนึ่งถ้าอยากจะหา TFR ช่วงสั้นบ้างจะต้องดูว่าไงว่าแท้ไม่แท้ตัดไม่ตัด
แท้ไม่แท้ตัดไม่ตัดอย่างที่บอกครับ ทะเบียนเป็นหลัก
อืม
อ่า ทะเบียนเป็นหลักแล้วก็น้ำหนักของรถ ถ้าช่วงสั้นน้ำหนักจะไม่เกินพันสามแต่ว่าถ้าพวกช่วงยาวมันจะตีขึ้นไปพันห้า
ครับผม
ครับ
ก็คือดูในเล่มมีบอก
ในเล่มมีบอกครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ครับผมแล้วก็
พวกขนส่งเขาจะรู้เลย
อืม
ครับ
โอเค
แล้วถ้าใครอยากปรึกษาน้ำหมากเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หาที่ไหนอะไรยังไง ติดต่อน้ำหมากหรือดูรูปรถกันได้ได้ที่ไหนครับ
เฟซบุ๊ก เลยครับ หมากฮอตสี่ห้าครับ
หมากฮอตสี่ห้า
มาคอสสี่ห้า
ครับ
ตอนแรกหมากฝรั่งชิคเก็ตตอนหลังก็หมากคอสสี่ห้า
อ่า อ่า ครับผม
กูหาเองกูยังงงเลยสรุปมันเป็นหมาก
อ่า
ตอนนี้เป็นหมากฝรั่ง
อ่าหมากฮอตครับอ่า
หมากฮอตหมากฮอตสี่ห้านะครับ
มันจะได้ฮอตๆหน่อย
อ่า แล้วถ้าเกิดจะหาอะไรอีซู
ติดต่อได้เลยครับผม
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ด ครับสองเจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดห้าเก้าสอง ครับ รับจบ
ครับผม
โอ้โหน้ำหมากการันตีเลยรับจบแน่นอน
รับจบแน่นอนอีซูนะครับคันนี้คนนี้ยืนยันครับว่าผมใช้คาเมโอเนี่ยผมก็ได้น้าเป็นที่ปรึกษา
อ่า
นะครับคือน้าก็จะดีอย่างคือจะให้เป็นเน้นให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนให้ข้อมูลนะครับ
ครับผม
อ่าซื้ออะไรหรือไม่ซื้อก็
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันนะครับ
มีอะไรก็ปรึกษาก่อน
ปรึกษาได้ครับผมฮะ
ปรึกษาได้นะครับผมโอเค
ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
หัวใจของรถแข่ง คือความเร็ว ทุกครั้งที่ออกตัวต้องรู้สึกถึงพลัง เฟล็กสุดยอดเทอร์โบเจ้าพลังแห่งยุค ผลิตโดยวิศวกรรมยานยนต์ขั้นสูง รับประกันความแรงที่รู้สึกได้จริง จากสนามแข่งสู่รถคุณ Flex Turbo พลังที่สัมผัสได้